เป็นเล็กๆอ่า
ไม่ไม่ดูใบ cer ไปก่อนดูใบ cer ไปก่อนดูใบ cer ไปก่อนว่าใบ cer เขาระบุอะไรบ้างนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นหยก Type A นะครับ แต่หลายสถาบันแต่หลายที่ก็จะ
เขาจะเขียนไว้เลย
ก็จะคอมเมนต์ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของจุฬาอ่าของจุฬา
อ่า
GAT คือจุฬานะครับ
อ่า
เราจะรู้จักว่าเนี่ยสถาบัน cer ในจุฬานะครับ หินชนิดนี้มีตัวตนบนโลกของใบนี้แล้วบนโลกวิทยาศาสตร์ใบนี้แล้วเลขเลข
อ่าฮะ
number เขาจะเป็นเลขนี้เลยตามมานั้นเลย
อืม
อ่านี่อันนี้อันนี้อันนี้ให้โชว์อันนี้หน่อยฮะอันนี้จักรพรรดิแท้ๆสวยจริง
ไม่ปิดดิ
อันนี้สวยจริง
ไทย
อันนี้เขาเรียกจักรพรรดิสวยจริงอ่ะ
เปิดห้องแลบ อ่าครับอ่ะอ่าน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 ข้างหน้าข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าที่มีรูปภาพ
เดี๋ยว
ตั้งแต่บรรทัดแรกเลย
โอ้ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะครับมันก็จะมี
ครับ
number นะครับ แล้วก็มีเดทนะครับก็มีสีมีอะไรนะครับทุกอย่างเลย
เออ บอกไปเรื่อยๆนะแมน
อ่า
แมนบอกไปเรื่อยๆผมก็ขยับนิ้วไปเรื่อยฟังเพลงไป
เออชักมันชักมัน
รายการเราสบายสบายเอ
อ่า
อ กว้างคนยาวคนสูงนะครับ เป็นมิลลิเมตรนะครับ
อืม
อืมเป็นมม คือมิลลิเมตรครับไม่ใช่ปืนนะครับจุด
อ่า อ่า
<laughs> และนี่ก็เป็นรูปร่างการเจียระไนนะครับ ก็จะเป็น cabochon คือหลังเบี้ย
โอเล่า ฮะ
อ่าหลังเบี้ย
อ่า cabochon คือหลังเบี้ย
โอโอโอวอลก็คือเป็นรูปวงวงวงลี
over คือรูปไข่ รูปไข่
วงลีวงลีเนี่ย
มันภาษาพลอยเขาเรียกว่ารูปไข่
อ๋อ
มันจะมีแค่รูปไข่
โอเค อ๋อ
ถ้าวงรีรีอย่างนั้นเขาเรียก marquise
อ๋อโอเค
เออและสีนะ color เขาก็จะบอกสี color คือสีเขาจะบอกเลยว่าสี
อ่าไทยเอ
อ่าสีเขียว
อ่าไทย
green
กรีนเลย
เออ
green คือเขียว อ่าครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายจะบอกว่าหยกเม็ดนี้มีการปรับปรุงคุณภาพใดๆไหมเป็น Type A Type B Type C หยกไปสาม
อืม
type type นะครับ
เอา remark นี่ไม่ใช่มาตำหนิใช่ไหม
ไม่ใช่เขาจะบอกเลยว่าเป็น natural หรือเปล่าเขาว่า
อ๋อ
unheated ก็คือไม่เผาเป็นหยกไม่เผา
อืม
เ
อันนี้
อ่า
ป็นหยกธรรมชาติ
สวย
และ AJ เอ JA J ย่อมาจากว่า J ได
อ่าเอคือเกรด
เกรดไดอ่า
เออ
เอ
เกรดเอ
A คือเกรด A
อ๋อ
แล้วก็ origin หมายถึงว่าแหล่งที่มา
อืม
อ่า
อืมแหล่งที่มาของคุณมาจากเอาไปชั่นเมียนมานะครับ ประเทศพม่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่าคือหยกคนนี้จากประเทศพม่านะคุณภาพดีที่สุดในโลกนะครับ
อืม
ไม่ใช่ผมพูดนะครับ คนทั้งโลกก็พูดนะครับ
นี่
อันเอาเอา
อ่า พ่อระเบิดมาเฟียเอง
ไปหาไปหาไปหาข้อมูลทาง Google เอา
อ่า
อ่ะแล้ว
อ่า
จะมีอะไรจะถามอีก มีคำถามผมมีคำตอบ ถ้าไม่มีคำถาม
คือ
ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
ผมผมอยากถามว่าอย่างราคาหยกนะฮะในนิ้วที่นิ้วอะ
ครับ
อ่า
อ่า
อ่าเราอยากรู้อยากรู้
เพราะว่า คือว่าว่ามันสะดุดเหลือเกิน
อันนี้มันสวยมากสวยมากไม่เราไม่ได้
อ่าโอ้
ผมว่าน่าจะน่าจะมีเจ็ดหลักขึ้นไป
เห็นกัน หลายแสน อ่าอ่าเยอะเยอะ
หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ แต่ผมเชื่อนะเพราะ
มันประเมินราคาไม่ได้ครับ
ไม่ได้อ่า
มันอยู่ที่
ไม่ไม่ถ้าเราถ้าเราประเมินประมาณ อันนี้เขาให้มาประมาณ
มันอยู่ที่ว่าเศรษฐีคนไหนจะให้ผมมาก
เออ
เท่าไหร่แค่นั้นเองจักรพรรดิคือจักรพรรดิครับ
ใช่
จักรพรรดิคือจักรพรรดิ
ราชาคือราชา
อ่า
คุณจะไปหาที่ไหนเขาไปเดินเลย
ไม่น่าจะมีง่ายอ่า
เออผมท้าให้เจดที่ดังๆอ่ะ
อืม
อ่าเราเรา
ไปหามาใส่โคแค่ครับผม
เราไม่อ้างอิง เราไม่อ้างอิงเราไม่อ้างอิง
ไม่คนที่ขายเจดเก่งที่สุดในเอ้ยเก่งที่สุดในประเทศไทยเขาช่องเขาใหญ่โต
อืม ผม ไม่ผมรู้อ่ะมีเจ็ดที่ดังๆอ่ะอยู่ในเซเว่นเจ็ดดากอนซาลาเปา
เออ ซาลาเปา
<laughs> ไปเอานะครับหยก
เออ
ด้วยความที่เป็นอัญมณีแห่งสวรรค์อย่างที่พี่เขาพูดนะฮะ
อืม
ครับผม
ครับ
คุณภาพมันก็ทุกคุณภาพ
ดีหมด
ดีหมดอยู่ที่ว่าคุณจะไปกำนันคนช่วงไหน ถ้าแรกเกิด
ใช่
ถ้าแรกเกิดเขาจะหยกสีอะไรไปกำนันครับ
สีแดงครับ
สีแดง
ครับหยกสีแดงเป็นหยกที่เป็นสีมงคลที่สุดของประเทศของโลกใบนี้ และสีแดงก็เป็นสีมงคลที่สุดบนโลกบนโลกใบนี้
อ่า
เพชรสีแดงไซส์แค่สองกะรัตอัญมณีเขาจะขายเป็นเป็นกะรัตนะครับกะรัตนี่มาเริ่มต้นมาจากถั่วเขียวถั่วเม็ดเล็กๆที่เขาวาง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 น้ำหนัก
อ่า
อันนี้อันนี้มันจะลึกไป
ไปแล้ว
อ่าเอาเป็นว่าซื้อขายกันเรื่องของอัญมณีเรื่องเพชรเนี่ยเขาจะ
เอาเพลินเพลิน อ่า
อืม
พูดถึงเรื่องกะรัตเรื่องตังอะไรฟังหนึ่งตังห้าตังสิบตังร้อยตังร้อยตังคือเท่าไหร่วะร้อยร้อยตังคือหนึ่งกะรัตนะครับ
ร้อยตังค์คือหนึ่งกะรัต
อ่า
ใช่ครับ แล้วแล้วหนึ่งกะรัตอ่า แล้วก็หนึ่งกรัมเท่ากับห้ากะรัตนะครับ
อ่า
อืมหนึ่งกิโลเท่ากับห้าพันกะรัตนะครับเขาจะไล่ไปอย่างนี้นะฮะที่ถามเรื่องอะไรเรื่องถามเรื่อง
อืม
เออ
ราคา ราคาของหยกจะขึ้นขึ้นอยู่ว่าหยกชิ้นนั้น มันมีความขาวความใสเหมือนแก้วมากน้อยแค่ไหนยิ่งเหมือนแก้วมากเท่าไหร่ก็ยิ่ง
แค่ไหน
อืม
แพงมาก
อืม
ยิ่งขาวขุ่นมันก็มีราคาของมันมันก็เป็นเฟยช่วยอยู่ดี
อ่าเป็นเป็นเป็นสวยช่วยมัน
อืม
ครับ
มันมีตามราคามัน
เฟยช่วยคือราคาเรียกหยกจักรพรรดิที่จีน
ครับ
เพราะถ้าเป็นหินสีเขียวทั่วไปเขาเรียกแค่ยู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 ่
อืม
ยู่จะมีกว่าสามสิบยู่
อ่า
ไล่ไปแต่มรกตสีเขียวอย่างอันเนี้ยเขาก็เรียกยู่ถ้าที่อยู่ที่จีน มันไม่ใช่หยก
อืม เป็นมรกต
obsidian เอาเอ่อพวกเนี้ยพวกโกเมนสีเขียว tsavorite พวกเนี้ย
อืม
เขียวสองบ้านเราถ้าไปที่นู่นเขาก็เรียกยู่
อืมอือฮึ
อืมเขาจะไม่เรียกเฟยช่วย
อะฮะ
เฟยช่วยคือหยกที่ไว้คุยกับสวรรค์
อา
อันน่ะนี่รู้แล้วได้รู้แล้ว
จำไว้ จำไว้
ได้รู้แล้ว
แล้วหยกสีม่วงนี่เขาจะไว้กำนันคนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เออ
คือจริง ๆแล้ว เริ่มเป็นผู้ใหญ่อะครับ
ครับ
ครับก็เขาเริ่มเอาไปกำลัง จริงๆก็ยังคือมันหายากอะ
ถ้าเป็น หายากใช่ไหม
คือมันหามันหายากเขาก็เลยไม่ค่อยเจอ
หายาก อ่า
ผมผมพูดตรงๆไม่
อ่าใช่ใช่
ครับ
ค่อยเจอ ยิ่งยิ่งสวยๆอ่ะ
สีม่วงสวยมากอ่า
อืม
อย่างเงี้ย คือมันประเมินราคาไม่ได้
อืม
อ่า
ครับ
นี่นี่เอาวางไว้บนโต๊ะไม้ธรรมดาธรรมดาถ้าขึ้นไปอยู่บนร้านคนละเรื่องนะ
โอ้โฮ
ไม่ได้ไปจับของเขานะ
เมื่อกี้ทำผมร่วงด้วยนะ เมื่อกี้ทำผมร่วง
เออเขาไม่ให้จับนะอย่างเงี้ยพี่นี่นี่เราดูกันเล่นเล่นเลยนะเนี่ยขึ้นไปอยู่บน
ใช่ ได้จับได้จับเฉพาะช่องคุณโอ
อ่าได้วาง
ได้ใกล้ชิด ได้ใกล้ชิด
วางกันเกลื่อนเกลื่อนนี่นะ
ได้ได้ใกล้ชิดอาจารย์เนียงสวรรค์ก็คือช่องนี้ท่องช่องนั้นเท่านั้น
เออ เออ
ก็อย่างอย่างบอกอะแม้แต่เอาตัวเพชรอ่ะเขาเขาไม่เรียกว่าอัญมณีแห่งสวรรค์มีหยกชนิด
ใช่
อ่า
เดียว
ใช่
นะฮะมีหยก
อ่า
เออ
ชนิดเดียวที่เขาเรียกอัญมณีแห่งสวรรค์
เอ่อจักรพรรดิเนี่ยเขามีหยกอย่างเดียวที่เรียกจักรพรรดิ
ใช่ใช่
อืมอืม
เออ
ก็มีเฉพาะหยก
เออมันก็ใช่นะ
เออ
ชื่อเรียกก็ไอ้นี่นะเออ
ไม่มีอ่ะ
พูดพูดถึงแต่แบงค์พูดถึงแต่แบงค์กสิกร ไม่ยอมพูดถึงเบียร์เบียร์สิงห์เออเบียร์ช้างบ้าง
เบียร์ช้างเบียร์ช้างก็เขียว
กูเจริญน้อยใจแย่เลย
ไม่ ไม่เอ่ยพี่
อ่า
เดี๋ยวโดนปิด
เฮนเก้นนี่เฮน
เออ
อ่ะ
เฮนเก้นก็เขียว
เกี่ยว
ครับ
อ่
โอ้
เออ
า
เอย
สไปซ์อะสไปซ์อะน้ำดื่มสไปซ์อะ
เขียว ใช
เออ
เออ่น้ำดื่มของเด็กไม่มีแอลกอฮอล์ก็ยังใช้สีเขียวเลยเห็นไหม
อืมเออ
เออสีเขียวเหนียวซับไหมล่ะ
อา ใช่นี่
เออฝรั่งก็ยังสตาร์บัคเลยเนาะ
โอ
ทั่วโลก้นะ
โอ้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยแหม
อืม
แล้ว
เออ
ในเมื่อพูดถึงสีเขียวแล้ว ผมเห็นสีแดงอยู่ พี่อันนี้คืออะไรครับเนี่ยสีแดง
อ่ะ
เออ
ให้คุณโอดูก่อน ทายก่อนทายก่อน ให้ผู้ชม
โอ้โห
อ่า
ทายก่อนทุกอย่างต้องทาย
อันนี้คือรูไม่รูบี้ก็โกเมนแหละ
อ่าทายถูกทายถูกโอเมน
อ่า อ่า
โกเมนอ่า
ครับ อันนี้สีแดงแก่ก่ำน้ำตาลไหมเขาเรียก
อ่าฮะ
อ่า
ว่าโกเมนนะครับ ในนพเก้าเราจะมีต้องมีนะครับ
โอ้
ถ้านพเก้าวงไหนไม่มีโกเมนอยู่ในนั้นนะฮะก็ไม่มี เพราะเขาหาไม่ได้
เอางี้อีกอย่างหนึ่งเห็นพี่พี่ถ่ายต่อเลยนะ
อะไรตัดได้ตัดนะ
อีกอีกอย่างหนึ่งเห็นแล้วสะดุดตา
อ่า
อ่าที่กำไลข้อมือขวา
อ่า
เอาอีกแล้ว
อ่
อ่า
เอาอีกแล้วเอ้ยทำไม
า เป็นพญานาค
เออ
ชอบทำไมชอบชอบ
ด้วย อ่ะ โชว์ดิใส่แล้วก็ต้องออกมาดูกัน เออ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นอัญมณีเป็นเครื่องประดับ
สวย
อ่าฮะ
เออ
ปีเกิดผมนะครับ
อ๋อ
สวยสวยมากเออ
ปีเกิด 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 อ่าสีเขียว
ทำได้สวยมาก
คืออมหินมีค่าไว้ด้วยนะครับ
อ่าใช่
อ๋อโอ้โหเนี่ยเยอะ
โอ้ไม่ธรรมดานะอันนี้ไม่ธรรมดาสวยสวยงานสวย
ครับ
แล้วดูพี่แมนนี่
อ๋อ
เอาใส่ติดนิ้วเลยเดี๋ยวเขากลับบ้านเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลับบ้านก็ลืม
อ๋ออันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็เสนอไว้
เออ
เท่าไหร่นะพี่หมื่นเท่าไหร่
ไม่รู้ให้ชาวบ้านเขาว่าแล้วกัน ให้เขาตาม EP หนึ่งเขาก็จะรู้ว่า
อ๋อมันแบตหมดพอดี
อ่า
เออ
หมื่นห้า
หมื่นห้าอ่า
อ่า
เป็นงาน antique
แอนทิ
เฉพาะทับทิมนั่นก็เกินแล้วราคา
อันนี้อัน
เออ
ศิลปะที่ผมใส่เข้าไปอีกงานงานของผมเอง
อ่า อันนี้มีแล้วตอน EP หนึ่งอ่า
เออใส่เดี๋ยวใส่ติดมือกลับบ้านไปพี่แมน
ไม่ผมทำแค่ร้อยวงนะ หมดแล้วหมดเลยนะ ตอนนี้มีแค่สามวงนะ มีผมของอาจารย์สง่าอนุสินผอที่ขึ้นเป็นผอพ่อช่าง
เออ เออ เออ
มีของอาจารย์แมนแล้วก็ผมแค่นั้นเอง
เออ
อาจารย์เสกสรรสามคนแค่นั้นเองแล้วนี่ตอนนี้เรามีแค่สามวงในประเทศไทย
เออเออ
ถ้าคุณอยากได้ของสั่งเข้ามา
อืม
ผมจะทำแค่ร้อยวงเพราะปัญหาทับทิมไม่ได้แล้ว
อ่า
อันนี้คือทับทิมพม่านะครับ
อืม
แมนบอกคุณสมบัติของทับทิมพม่าให้เขาดู
โอ้โห เนื้อแน่น สีสวย
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
อ่า
มีอะไรที่ทับทิมที่อื่นบนโลกใบนี้ไม่มี
โอ้โห
อืม
นี่มันเป็นเนื้อแก้วด้วยนะฮะ แล้วก็
สีม่วง
อ๋อ สีม่วงฮะ
ส่องเข้าไปที่ทับทิมนะครับ มันจะแดงเป็นเลือดนกเลย
อ่า ใช่ มันจะออกสีมัน
มันจะเขาเรียกว่าเรืองแสงเป็นแดงนีออน
เอ่อ
อืมอืม
คำว่านีออนนีออนหลอดไฟหลอดไฟสีแดงคือนี่เขาเรียกว่าแดงนีออนคือแดงพม่า
อ่า อืม
มันจะหวานจับใจ
อ่าอ้าว
อันนี้อันนี้อันนี้ที่ประดับอยู่ในกุวัดวัดเจ้าสามพระยา
แดงเลือดนก
ที่อยุธยานะครับ จะเป็นทับทิมพม่านะครับ ไปดูกันตัวเองนะครับ
อ้าว
เออนี่
สมัยนั้นทับทิมสยามยังไม่ขึ้นนะครับ
อ้าว
เออ
ทับทิมสยามเพิ่งค้นเจอเมื่อปีสามสามศูนย์สองเก้าสามศูนย์ที่จังหวัดตราดแค่นั้นเอง แล้วมีทีเดียวก็หายไปแล้ว
อ่า
อ๋อ
วันนี้
หมดแล้ว
สยามเรามีแต่เม็ดเล็ก ๆ แล้ว
อ่าไม่มีแล้ว
เม็ดใหญ่ไม่มีแล้ว
หมดแล้วหมดเลย
อ๋อ โอเค
ต้องไปหาซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศเข้ามาแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเห็นอาจารย์ต้นจะเสริมอัญมณีบนโต๊ะอีกอะไรครับอาอาจารย์ต้น
ไม่ผมผมผมหยิบแล้วผมก็เลยหยิบตัวนี้ขึ้นมาแค่
เดี๋ยวคุยไปก่อนนะผมหาน้ำดื่มก่อน
อ๋อ
ได้แต่ผมมองนะฮะ
ฮะ
ไอ้อย่างว่า อย่างที่อย่างหยกเนี่ยสีเขียวอ่ะนอกจากมันเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะครับความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็เรียกว่ามันก็เป็นการเสริมโชคลาภด้วยนะฮะ
ครับ อ่ะ อ๋อ
อืม
ก็เลยหยิบขึ้นมาดู
มัน
อ๋อ
อยากมันสวยดี
สวยมันสวยยิ่งดูยิ่งสวย
อ่า
ใช่ครับ
โอ้โห
ส่วนสีม่วงนี่มันมัน
เราไม่เคยเห็น
บอกถึงความสุข
นะ
อ่า
ความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพสุขภาพ
อืม
สมบูรณ์แข็งแรงต่างๆเนี่ย
ครับอืม
หยกสีม่วง แต่ไม่ค่อยเห็นอะผมเองก็ไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นยาก
นะฮะ
อะไรอย่างอ่าโกเมนสีแดงอย่างนี้ครับ
โกเมน
สีส่วนสีแดงก็อย่างที่บอกว่ามันมันบ่งบอกถึงเรื่องอายุ
อายุอืมอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเอามาใส่นี่มันก็ทำให้
ก็ได้
ได้ได้เหมือนกัน
สุขอายุอายุยืนสุขภาพดีใช่ไหม
ใช่ ใช่คือมันเป็นอ่าสีอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ไปกลับไปที่ว่าเราชอบธาตุไหนด้วยนะฮะ
อ่าต้อง
อืม
ถ้าถ้าถ้าเจาะลึกนะ
ดูแต่ละคน
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเราดูพื้นๆเนี่ยเราเราชอบ
นะ
ด้วยตัวของเขาเองอ่ะเขาจะมีพลังของเขา
ครับอืม
อืม
เขาจะมีพลังเขาเอง ทุกอย่างจะมีพลังเขา
ครับ
เพราะนอกจากเราเราเอาหยิบอะไรที่ไม่ไม่ใช่ที่เป็นจากทำเขาเรียกพลัง
อืม
ทำ
จักรวาล
อ่า
ครับ
นะพวกนี้ก็เรียกพลังจักรวาลพอเขาอยู่จากหินนะเป็นล้านล้านเขาเรียกเป็นร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
อ่าถึงจะเกิดขึ้นใช่ไม่ใช่ไม่ได้หาง่าย
ร้อยร้อยล้านปี มันถึงจะเกิดขึ้นมาได้
ครับ
มันไม่ได้นะคือเขากว่าจะรวมตัวขึ้นมาได้
อืมฮะฮะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยพี่เห็นพี่เห็นกันอยู่เท่านี้นะพี่ในเหมืองนะรถสิบล้อประมาณสิบคันน่ะขนออกมาแล้วก็มามาทำกระบวนการเนี่ย
นะครับ
จะได้เท่านี้ไม่เยอะ
อืม อ๋อ
บางทีสิบคันอาจจะได้แค่แค่เนี้ย
นะฮะ
อือฮึ
สิบล้อแล้วพี่เอาดินไปใส่ในเหมืองอ่ะสิบคัน
อืม
แล้วก็เอามาเข้ากระบวนการวิธีเพื่อคัดหานะฮะในที่ที่เหมือนสะพานแล้วก็มีน้ำไหลออกมาอย่างเงี้ยนะอาจจะได้แค่นี้
อืม เอา
เห็นบ่อยมากคือสีเหลือง
นะฮะ
นะฮะสีเหลืองเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องความสุข แล้วก็ความ ความคิดสร้างสรรค์
อืม
ความรัก
ครับ
อย่างที่สมัยก่อนอินเดียแดงเนี่ย การที่จะไปขอผู้หญิงก็ต้องเอาอำพันไป.